กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้อีกหนึ่งอาชีพของการทำการเกษตรนะครับนั่นก็คือการปลูกดาวเรืองนั่นเองครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่นีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นของการมาปลูกดาวเรืองเริ่มต้นจากอะไรฮะ
อ่าจากพี่อ่าเป็นประธานกลุ่มดาวเรืองนะคะก็ตอนแรกก็ตัวเองก็แค่ลองทำดูทีนี้รู้สึกว่าทางตลาดตอบรับเยอะก็เลยได้ขยายมาลงแปลงใหญ่นี่แหละค่ะ
อืมครับแล้วปัจจุบันนี้อย่างการปลูกดาวเรืองที่ตลาดตอบรับเยอะนี่เขามีการตอบรับยังไงบ้าง
ก็ถือว่าดอกดอกของเราเนี่ยจะสดนะคะเราขายได้ตลอดเพราะว่าดอกเราจะสดเพราะว่าเราอ่ะจะใช้เฉพาะปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆนะคะ
อืม อืมใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ดอก ค่ะ
อืมนะฮะอย่างปุ๋ยอินทรีย์ขนาดตาบัวเขียวของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับผมถามนิดนึงครับอย่าง การปลูกดาวเรืองตอนแรกที่เริ่มต้นเริ่มต้นได้ยังไงฮะจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นตอนแรกนะพี่ก่อนที่พี่จะรู้จักปุ๋ยตัวนี้เนาะอืม
ครับผม
ตอนแรกพี่ก็เคยลองมาแล้วหลายปีสองสามปีพี่ลองมาแล้ว
อืม
พวกเคมีแล้วยี่ห้อหลายยี่ห้ออื่นๆพี่ก็ลองหมดละค่ะแต่ว่าก็ราคาแพงดีนะคะแต่ก็แพงนะแปดร้อยเก้าร้อยบ้าง
อืม อืม อืม
ทีนี้พี่มาเจออ่าปุ๋ยกับกับมดเขียวเนี่ยพี่ก็ได้ดูจากทีวีรายการของอ่า
ต้นบุกเกษตรกับนายมะเขียวของเรา
อ่าใช่ใช่ใช่ทีนี้พี่ดูพี่ก็เลยโทรสั่งเขาทีนี้พี่ก็เอามาลองดู
อืมอืมอืม ครับ
พี่ก็เปรียบเทียบดูว่าแปลงนี้ของอีกยี่ห้อหนึ่งแปลงนี้ของอ่ามดเขียว
อืม ครับ
พี่ลองดูแล้วรู้รู้สึกว่ามันจะแตกต่างกันราคาถูกนะคะก็ถูกกว่ายี่ห้ออื่นแต่ว่าดอกเขาจะสดต้นเขาจะเขียวแบบ
อืม อืม
จะแล้วปกติ อ่ายี่ห้ออื่นเนี่ยจะแปดมีดเก้ามีดเนี่ยก็รู้สึกว่าจะวายละ
อืมอืม
แต่ตัวนี้ประมาณสิบกว่ามีด สิบห้ามีดก็มีดอกก็จะสดอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วทางตลาดเขาก็ตอบรับได้ดี
อืม นะครับ อืม
ว่าดอกเราสวยสด แล้วก็เก็บได้นาน
อืมนะครับอ่ะอธิบายนิดนึงครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจสำหรับใครที่ยังไม่ได้เออไม่เคยรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับดาวเรืองที่พี่บอกว่าตัดได้แปดมีดตัดได้สิบห้ามีดคืออะไรอืมคำว่ามีดตัดมีดคืออะไร อืม
ก็แต่ละมีดก็คืออย่างก็ หนึ่งรอบก็คือมีดหนึ่ง
ก็คือการที่เราตัดครั้งแรกก็คือมีดหนึ่ง
มีดค่ะ
อืม
ที่สองก็คือมีดสอง
อืมคณะก็แบบนี้นะฮะคือซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเราใช้เคมีอื่นๆที่เคยเอ่อปุ๋ยเคมีอื่นนี่จะได้ประมาณไม่เกินแปดเก้ามีดแค่นี้หมดแล้ว
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะแล้วไว้แล้วก็รู้สึกว่าโรคอ่ะจะรบกวนมากแล้วสภาพดินก็จะแย่หน่อย
อืม
ใบเวลาปลูกใบก็จะออกจะไหม้ไหม้
อืมฮึ
นะคะจะปันจะจะพบปัญหาเกี่ยวกับโรคบ่อยทีนี้เราลองตัวนี้รู้สึกว่าพอใจพี่พอใจนะ
อืม อืมฮึ
ผลผลิตพี่ก็เออเพิ่มขึ้น อืมเพิ่มขึ้น
อืม ครับผม
อืมแต่พี่อ่าแต่พี่ก็ไม่ได้ลองเฉพาะดอกดาวเรืองนะพี่ก็ลองทั้งข้าวด้วย
นะฮะอ้าว ฮะฮะ อืมฮึอืมฮึ
เพราะว่า ที่นาของพี่จะมีปัญหาพวกดินตลอด พอมาเอาตัวนี้รู้สึกว่าพอใจนะคะ
อืม
พอใจ ต้นเขาขึ้นมาเขาจะไม่ค่อยแค่เกร็นอ่ะ
อืม ครับผม
อืม ต้นเขาจะสวย
อืม
ลำต้นเขาจะแข็งแรง
ครับ ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นที่จะปลูกดาวเรืองนะครับท่านผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งแนวทางในการเริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วเอ่อก่อนที่จะมาทำดาวเรืองเคยทำอย่างอื่นมาก่อนไหม
ดาวเรืองเหรอ
ก่อนทำดาวเรือง
ก่อนทำดาวเรือง
อืม
พี่จะกับพวกทำนาปรังมากกว่า ทำทำนาปีทำข้าว
อืมทำข้าวมาก่อน
ทำข้าว แต่แต่ก่อนจะทำเฉพาะนาปีนะ
อืม อืมฮึอืมฮึ
ที่นี่ก็ทำนาปรัง แต่ที่นาปรังพี่จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเพลี้ย
อืมฮึ อืมฮึ
แล้วก็ปลูกส่วนมากข้าวจะมีปัญหาเกี่ยวกับว่ามันขึ้นมาแล้วมันจะเป็นใบสีน้ำตาล มันไม่ค่อยต้านโรคต้านอะไรเงี้ย
อืม อืมฮึก็เลยหันมาปลูกดาวเรือง
อืม ค่ะ
อืมฮึนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือเป็นน่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ คือตรงนี้ที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่นานั่นแหละ
ค่ะ
นะครับเป็นที่นานี่แหละนะฮะแล้วก็เอาที่นาตรงนี้นำมาปลูกเป็นดาวเรืองนั่นเองนะครับอย่างการปลูกพื้นที่ทั้งหมดของพี่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เท่าไหร่
แปดไร่ค่ะ
แปดไร่
อืมค่ะ
นะเป็นดาวเรืองหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเรื่องราวของดาวเรืองนะครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แน่นอนนะครับในครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขนาดตามมะเขียวเสร็จแล้วนะครับผลผลิตเป็นอย่างไรนะครับดอกสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็รวมถึงสำหรับใครที่อยากจะทดลองปลูกมีแนวทางในการปลูกเริ่มต้นอย่างไรติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด